สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริม รวมไปถึงพี่น้องที่สนใจในด้านของการเกษตรทั่วไปนำนะคะ มื้อนี้ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อนะคะ บ่อขี้ดินนะคะ บ่อดินที่เฮาสิใช้สำหรับการเลี้ยงกบนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ อัปเดตแล้วก็ความคืบหน้านะคะของบ่อดินนะคะ ว่าเฮาเฮ็ดลักษณะแบบใดนะคะ แล้วก็มีกระบวนการวิธีขั้นตอนจั่งใดนะคะพี่น้อง อธิบายตามสเต็ปนะคะที่ลูกอ๊อดนะคะเฮ็ดทำงานนะคะ แล้วก็อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ เข้าใจหรือบ่เข้าใจจั่งใดนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวลูกอ๊อดสิไปอธิบายนะคะ อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ถ้าพี่น้องข้องใจหรือว่ามีคำถามอยากจะถามนะคะ ปีที่แล้วนะคะ มันก็จะบ่ได้กว้างขนาดนี้นะคะพี่น้อง บ่อนี่ ขนาดของบ่อนี่ต้องบอกก่อนเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกะระยะนะคะ ด้วยสายตานะคะ แล้วก็ความกว้างความแคบนี่บ่ได้เป๊ะปานใดนะคะ ปกติแล้วนะคะ ความยาวนี่นะคะ ประมาณ 20 นะคะ แล้วก็ความกว้างนี่สิประมาณ 10 นะคะ สิประมาณ 10 คูณ 20 นะคะพี่น้อง ถ้าบ่ถึงก็ประมาณ 8 คูณ 18 นะคะ แต่ว่าบ่ทันได้วัดนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าเฮาสิเป๊ะนะคะ เพราะว่าสังเกตได้บางบ่อก็กว้างกว่า บางบ่อก็แคบกว่านะคะ เฮาบ่ได้สังเกต เฮาบ่ได้ทำการวัดขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้เฮาเฮ็ดตามความสะดวกของเฮานะคะพี่น้อง แล้วก็เฮาสิเฮ็ดในลักษณะแบบแนวจั่งซี้นะคะ โดยการที่ว่าข้างในนะคะ ข้างในสิปรับพื้นดินเคลียร์ให้มันท่อกันนะคะพี่น้อง ส่วนข้างนอกนะคะ ก่อนจะถูกแพเขียว แพเขียวลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สิเอาเว้นว่างไว้ หนึ่งก็คือให้สามารถคนเดินได้นะคะพี่น้อง สองก็คือให้กบนะคะ ขึ้นมาจากน้ำนะคะ ได้ขึ้นมาจากน้ำนี่ได้ขึ้นมาพักตากหรือว่าตากแดดได้นะคะพี่น้อง จากที่ข้างล่างเฮาสิเอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็เลี้ยงกบนะคะ นี่ล่ะ เฮาก็สิเฮ็ดในลักษณะแบบแนวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ผ้าแยงแพเขียวนะคะ ก็สิมีการฝังขี้ดินลงไปนะคะ ประมาณ 5 เซนนะคะพี่น้อง เพราะว่าผ้าตัวนี้ประมาณ ประมาณ 90 นะคะ 90 เซนนะคะ เราก็สิฝังลงไปพอสมควรนะคะพี่น้อง ประมาณ 5 เซนนี่ล่ะนะคะ แล้วเราก็สิใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ในการตอกลงไป ตอกลงไปก่อนที่เอาแพแง่งลงมานะคะ แล้วก็ทำการตอกตะปู ตอกตะปูในลักษณะแบบแนวจั่งซี้ไว้นะคะ มันก็สิโยกไปโยกมาได้อยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าพอเวลาเราเติมน้ำแล้วมันซึมใส่กันนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้รากมวลนี้แน่นนะคะ เฮ็ดให้รากมวลนี้แน่น แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงกบได้ในปกตินะคะ ตัวนี้นะคะก็สิเหลือเอาผ้าดำนะคะ ผ้าดำมาเย็บใส่ ตัวนี้แม่ เดี๋ยวแม่สิเป็นคนเย็บเองนะคะพี่น้อง แล้วก็อีกบ่อหนึ่งนะคะ สิเฮ็ดมื้ออื่นนะคะ มื้อนี้ก็จะค่ำแล้วนะคะ ก็คือแช่น้ำไว้นะคะพี่น้อง แช่น้ำไว้เพื่อที่จะง่ายต่อการขุดนะคะ ง่ายต่อการปรับปรุงพื้นที่นะคะพี่น้อง เพราะว่ายามนี้มันก็ยามถือว่าแล้งเนาะนะคะ มื้อนี้ก็ลมโชยนะคะพี่น้อง ก็เลยแช่น้ำไว้ เดี๋ยวก็สิทำการขุดมื้ออื่นนะคะ ขุดแล้วก็ปรับแต่ง ใช้เวลาอยู่ 3-4 มื้อพู้นละนะคะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะ บ่ได้ใช้รถไถนะคะ แล้วเราก็สิพาไปเบิ่งนะคะ บ่อที่ว่าเราทำการปล่อยน้ำลงไปแล้วนะคะ ที่เราเคยลงไปให้เบิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้นะคะก็เป็นบ่อที่สมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมที่จะเพาะขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็คือว่าเราเอาน้ำใส่นี่นะคะ น้ำบ่ทันได้นิ่งนะคะ น้ำบ่ทันได้อยู่โต อย่างน้อยๆ น้ำ ถ้าน้ำอยู่โตนี่สิขังได้ประมาณ 3 มื้อ น้ำสิสามารถขังอยู่ในบ่อนี่ประมาณ 3 มื้อนะคะพี่น้อง 3 มื้อก็บ่แม่นว่าเต็มพอดีนะคะ 3 มื้อนี่ก็คือแบบสิลดปริมาณประมาณส่ำนี้ล่ะนะคะ 3 มื้อก็สิ น้ำก็สิประมาณส่ำนี้ เราก็สิทำการเติมเข้าไปนะคะพี่น้อง เราก็สิทำการเติมเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ ขนาดนี้นี่ก็สามารถที่จะเติมได้แล้วนะคะ สำหรับบ่อนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ อีกบ่อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ บ่อตัวนี้ก็สามารถที่จะเติมลงไปอีกได้แล้วนะคะพี่น้อง ถ้า 3 มื้อมันสิประมาณส่ำนี้นะคะ เราก็สิพยายามที่จะให้น้ำมันอยู่ซะก่อนนะคะ จั่งสิทำการเลี้ยงเพาะขยายพันธุ์นะคะ หลังจากที่เราอนุบาลลูกอ๊อดแล้ว เราอนุบาลลูกอ๊อดแล้ว ลูกอ๊อดได้ประมาณ 5 ถึง 8 มื้อนะคะ หรือว่า 10 มื้อ เราก็สิเอามาปล่อยลงบ่อดิน และหลังจากนั้นเราก็สิปล่อยให้มันเติบโตตามสภาพสิ่งแวดล้อม นั่นก็คือเติบโตในบ่อดิน เลียนแบบธรรมชาตินะคะพี่น้องคะ ก็สิเฮ็ดให้ฮวกเฮานี่ใหญ่เร็วนะคะพี่น้อง แล้วก็บ่เปลืองหัวอาหารนำนะคะ เวลาที่เฮาเลี้ยงในบ่อดินแบบแนวจั่งซี้นะคะ บางทีมันขึ้นไข่นะคะ ฮวกบางตัวมันก็สิกัดกินสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็อาหารรวมถึงซากนะคะ ลูกอ๊อดที่ว่ามันตาย บางตัวมันตายนะคะ บางตัวที่มันแข็งแรงมันก็สิกินตัวที่ตายนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เฮาเลี้ยงมาปฏิบัติมาตลอดนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกบ่อหนึ่งนะคะ เป็นบ่อที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ใส่ท่อนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ โรยปูนขาวฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ คือบ่อนี้นะคะ แต่ว่าบ่อนี้มันแห้งแล้วนะคะพี่น้องนะ เบิ่งโซนทางนั้นนะ เบิ่งโซนทางนั้น มันแห้งแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าบ่ผ่านนะคะ บ่ผ่านในการ บ่ทันได้อยู่น้ำนะคะพี่น้อง ก็ต้องเติมเข้าเรื่อยๆ จนกว่ามันสิอยู่น้ำนะคะ หลังจากที่เติมเข้าไปแล้วนะคะ ความพึงพอใจนะคะ ในระดับหนึ่งในการเติมน้ำแล้วนะคะ เฮาก็สิทำการเลี้ยงต่อไป นี่ก็คือกระบวนการนะคะ ในการเตรียมบ่อนะคะ รวมไปถึงการเฮ็ดบ่อของลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ก็สิเฮ็ดในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็สิเป็นการสร้างบ่อนะคะ เฮ็ดบ่อดินในลักษณะแบบแนวจั่งซี้ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ ที่เฮ็ดแตกต่างจากนี้นะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะพี่น้อง เฮาก็สิได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือว่าพี่น้องมีความข้องใจจั่งใดเนอะ หรือว่าอยากฮู้นะคะ อยากฮู้อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องใด พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้เด้อพี่น้องนะคะ ฟาร์มของเฮานะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะ บ้านเปือยนะคะ ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ชื่อฟาร์มก็คือลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะพี่น้อง พี่น้องสามารถ ถ้าผู้ใดเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ถ้าพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลัก หรือว่าสิลองเฮ็ดเลี้ยงเบิ่งนะคะ หรือว่าเลี้ยงไว้ถ้ากิน พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้นะคะ บ่มีถูกบ่มีผิดนะคะพี่น้อง บ่มีกักความรู้ สามารถที่จะถ่ายทอดนะคะ แล้วก็นำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรเฮานะคะ คนใดที่มีความสนใจอีหลีนะคะ แล้วก็ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้นะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมนะคะ อยู่ที่ฟาร์มกบได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ติดคลองชลประทานนะคะ หนองต่อนะคะ บอกไปว่าลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิแนะนำมานะคะพี่น้อง ทางเข้าก็สิซับซ้อนแหน่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ สิเกิดแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังชมคลิปอยู่นะคะ อยากเฮ็ด อยากทำ อยากสร้างนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการเลี้ยงกบ เกี่ยวกับการเตรียมบ่อให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกอ๊อดขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ